สวัสดีครับ พบกับช่อง MMP สอนสร้างสื่อนะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกวิธีการทำตัวหนังสือวิ่งในสไลด์ของท่านนะครับ เป็นคุณครูสามารถสั่งงานผ่านทางตัวหนังสือวิ่งได้เลยนะครับ ส่วนวิทยากรนะครับ แจ้งกำหนดการนะครับ ใน ตัวหนังสือวิ่งในสไลด์ของท่านนะครับ โดยตัวหนังสือวิ่งนะครับจะวิ่งด้านนี้ นะครับ ด้านที่ครอปเอาไว้นี่นะครับ หรือด้านข้างบนนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวมา ชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มาที่เค้าโครงแล้วไปที่ว่างเปล่านะครับ อย่างเมื่อ EP 8 นะครับ ได้มีภาพ background นะครับ เป็นรูปถนน นะครับ วันนี้นะครับจะใช้รูปภาพ background นั้นนะครับ เพื่อเป็นฉากนะครับ บางท่านก็ทำสไลด์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็เหลือแต่ นำตัวหนังสือวิ่งนะครับไปใส่ นะครับ การทำตัวหนังสือวิ่งนะครับ ก็ง่ายเพียงนิดเดียวนะครับ เอากล่องข้อความนะครับ มาวางและปรับไซส์ขนาดนะครับ ให้พอดี อย่างอันนี้นะครับ ผมขอเอาสัก 30 นะครับ และขอพิมพ์ คำพูดของท่านนะครับ ที่ท่านจะใส่ลงไปการสั่งงานก็สั่งงานนะครับ อย่างแจ้งกำหนดการก็แจ้งกำหนดการ ส่วนผมนี้จะเป็นของช่องนะครับ ขอยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่อง MMP สอนสร้างสื่อ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ติดตาม นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงตัวหนังสือของท่านนะครับ ให้มีสีสันสวยงามได้ อย่างอันนี้นะครับ ผมจะขอให้เป็นสีขาว สีแดงก็ได้นะครับ เอาสีอะไรก็ได้นะครับ ที่ท่านคิดว่ามัน สามารถมองเห็นนะครับ อันนี้สีแดงก็พอมองเห็นเนาะ แล้วก็ลากนะครับ ออกมาให้สุดขอบเลยครับ ลากไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ มาที่รอยเข้า มาที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์ จากด้านขวาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่าวิ่งอย่างไวเลยนะครับ มาที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะครับ ประกอบคู่กันไปนะครับ แล้วก็มาที่จุดดำคลิกเข้าไปมาที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์ และมาที่การกำหนดเวลาเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ ถ้าข้อความยาวขนาดนี้นะครับ ขอเปลี่ยนเวลาเป็น 20 วินาทีเนาะ นี่นะครับ ตัวหนังสือก็จะวิ่งแบบช้า สามารถมองเห็นได้ทันเวลานะ สามารถอ่านได้นะครับ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ กดตกลงแล้วมาลองดูกันครับ สไลด์ก็จะประมาณนี้นะครับ หากไวไปนะครับ ให้เพิ่มนะครับ เป็น 21 22 23 ก็ได้นะครับ อันนี้คือเขาจะวิ่งวนตลอดนะครับ จนกว่าจะจบสไลด์ ไม่วิ่งวนเป็นเพราะอะไรมาดูครับ ตัวเลือกเอฟเฟกต์ครับ การกำหนดเวลา การทำซ้ำนะครับ เราต้องเป็นจนกระทั่งสิ้นสุดสไลด์นะครับ ตกลง ลองวิ่งใหม่ครับ นี่นะครับก็คือ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาฝากกันใน EP 9 นะครับ นี่ก็จะวิ่งมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า เสร็จแล้วนะครับ การทำตัวหนังสือวิ่ง และท่านก็สามารถใส่เนื้อหาของท่านนะครับ เนื้อหาของท่านสามารถใส่ได้ตามสบายเลยครับ ส่วนนี้จะใส่ก็ได้นะครับ หรือเป็นเนื้อหาอะไรก็ได้ครับ เป็นจุดวัตถุประสงค์นะครับ อันนี้ท่านก็ใส่ไปนะครับ เพื่ออะไร ท่านก็ใส่ข้อความของท่าน หรือการสอนของท่าน และนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าในส่วนของโซนนี้นะครับ โซนนี้จะมีข้อความวิ่งนะครับ นักเรียนก็จะสามารถ อ่าน ท่านก็สั่งงานได้นะครับ ด้านทาง ช่องข้อความตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับ MMP สอนสร้างสื่อ EP 9 ต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ